สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะคะ First Solar Gaming XD มันเองวู้ วันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Bee Timber นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ไปลอง search ดูกันเล่นก็ได้นะครับผมว่าเป็น map ที่สนุกดีนะครับแล้วก็เป็น map ที่สนุกมากๆสนุกดีแล้วก็สนุกมากนั่นแหละครับแบบผมลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็สามารถขยายเกาะมาได้ประมาณนี้ ผมก็เลยแบบหยุดเล่นเพื่อมาแบบถ่ายให้คุณผู้ชมดูกันนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็อันนี้คือ speed เนาะเราไม่มีเงินเลยสักบาทอะ มีเงินอยู่500 up อะไรดีกว่า up ขวานดีกว่า up ขวาน up อีกแล้วก็ up speed up speed up speed up ขวานโอเค โอ้โห โอ้โหผมมันรวยอะก็ผมเล่นก่อน <laughs> แบบว่าแต่ราคาเนี่ยแบบ ลิบโลกโคตรอะ ก็เกมเนื้อหาคร่าวๆของเกมนี้ก็คือตัดต้นไม้เอาไปขายแล้วก็สร้างเกาะเพิ่มนั่นเองนะครับ นี่ครับตัดต้นไม้แล้วเราก็จะได้ค่าต้นไม้มาตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัดตรงนู้นด้วยผมเพิ่งขยายมาตรงนู้นอ่ะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยอันนี้บรรณวัฒน์บอกนะคะ อันนี้เรื่องของพระพุทธรูปหายทีนี้อีกประเด็นหนึ่ง
พอเราตัดไม้ได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอามาเข้าเครื่องนี้เลยครับนี่ เราก็จะได้ตังค์ออกมานั่นเองนะครับ มาผมได้มา300แล้วผมจะมาขยายเกาะตรงนี้ เฮ้ยมีลูกน้องด้วยสุดยอดสวัสดีลูกน้องทำงานดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟันคอนี่ฟันคอฟันคอเอาไม่ฟันเอาฟันคอ ฟันคอฟันคอใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เฮ้ย สุดยอดอะ มาผมก็แบบมีลูกน้องแล้วไงลูกน้องก็ช่วยทำงานนะครับ เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ทองคำเอามานี่ อยากได้ต้นไม้ทองคำ ผมว่าผมไปขายไม้ดีกว่า ได้ตังค์เพิ่มแล้วขยายตรงไหนดีครับคุณผู้ชม ผมขยายตรงอันถูกๆก่อนก็แล้วกันครับ ตรงนี้มีท่าเรือด้วยเหรออ่ะขยายตรงนี้ไปอีกเอ้ยสวยครับนี่อย่างกับรูปตัวทีเลยนะเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมเหมือนรูปตัวทีมากอะ มาตัดไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าไม้มันเต็มแล้วมันจะไปไหน โอ้ได้เงินเพิ่มไหมน่าจะเพิ่มมั้ง ไปครับตัดกันไปเรื่อยๆมา สุดยอดมาผมจะทำรูปตัวที นี่ครับรูปตัวที วัด ใครขยาย โอเคเราไม่รู้นะว่าใครขยายอ่ะแต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันโอ้โหคุณผู้ชม โคตรใหญ่ โอ้โห แล้วดูผม ไม่ก็แล้วดูคนนู้น แทบอยากจะร้องไห้อะโคตรใหญ่เลยอะโอ้โหเขาเล่นมากี่เฮ้ย เพื่อนรอด้วยขอนั่งด้วยเพื่อนรอด้วย รอด้วยไปด้วย รอด้วยเพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วยไม่รอกันเลยโอ้เพื่อน เพื่อนรอด้วย รอด้วยรอด้วย ผมจะลองไปเกาะนู้นก็ดูแล้วครับเดี๋ยวค่อยกลับมาตอนที่ผมไปเสร็จก็แล้วกันครับ โอเคถึงแล้วครับ What? อ๋อนี่เรือของคุณผู้หญิงโอเคอันนี้คือที่ไหนอะเพื่อนเราไม่เคย What? ไม่เราไม่รู้อะ <laughs> เพิ่งมาเล่นก็ไม่รู้อันนี้ คือต้นไม้ทองคำเหรอตัดตัดตัดเอาตัดไม่ได้ด้วยโอ้โหตัดอันเนี้ย ผมว่าอีกนานอะ จริงผมว่าอีกนาน โอเคแล้วครับคุณผู้ชมผมจะไม่ยุ่งกับต้นไม้ต้นนั้นอีกตลอดชีวิตครับเพราะว่ามันใช้เวลานานมากกว่ามันจะตัดเสร็จแล้วถามว่าผมตัดเสร็จยัง ไม่เสร็จอะ <laughs> มันไม่เสร็จอะมันแบบโคตรใหญ่แล้วก็โคตรเยอะผมว่ามาตัดตรงบ้านผมดีกว่านั้นน่ะดูดิต้นไม้โคตรเล็กน้อยอะต้นไม้เล็กน้อยมากเฮ้ยต้นไม้ทองคำเอามานี่เลยเอามาเอาต้นไม้ทองคำเรามา เย้ต้นไม้ทองคำหวังว่ามันจะขึ้นอีกนะ ดูดิผมอิจฉาบ้านเพื่อนคนนั้นที่สุดแล้วอ่ะเขาโคตรใหญ่อ่ะคุณผู้ชม บางทีผมอาจจะทำ EP ก็ได้นะคะถ้ามันอัปเดตมาใหม่นะเดี๋ยวผมจะมาอัดถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับ มาตัดกันต่อ ไป ออฟโอ้โหเหยียบสร้างแผ่นใหม่แล้วเราเหลือ8 บาท What is that dude โอ้ยต้นไม้ทองคำมาอีกแล้วโอเคเอามาเอามาขายก่อนตอนนี้เหลือ8 บาทเนี่ย โอเค ไป ทุบต้นไม้ต้องก่อนอันนี้ก็สร้างไปเลยสวยครับคุณผู้ชมตอนนี้เกาะผมเริ่มแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมจะแซง เกาะเพื่อนคนนั้นให้ได้ครับไม่รู้น่าจะอีกนานมั้งใช่อีกนาน สุดยอดสุดยอดมากๆมาตัดกันต่อเลยนี่แบบต้นไม้ในเกมนี้มันแปลกมากเลยเนี่ยคนเดินเข้าไปทะลุได้ สุดยอด มา ผมว่าผมต้องซื้อลูกจ้างมาเรื่อยๆว่ะคุณผู้ชม ไม่งั้นผมคงจะเสียเวลาตัดขั้นสุดยอดมาก
แล้วก็ภาชนะที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช้อนพลาสติกหรือว่าจานพลาสติกต่างๆเนี่ยพอรับประทานเสร็จแล้วต้องแยกทิ้งให้ดีด้วย
โอเค มา ผมอยากซื้อลูกน้องจริงๆนะเนี่ย
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าขยะ
มาต้นไม้เยอะมากครับงั้นผมขอเวลาไปฟาร์มต้นไม้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ เอาว่าคุณผู้ชมผมได้ต้นไม้ทองทั้งหมดเลยอะมาคุณผู้ชมผมรวยแล้วตอนนี้จังหวะเนี้ยผมรีบตัดหมดเลยครับเนี่ยมันผมได้ต้นไม้ทองได้ไงผมไม่รู้แต่ผมตัดก่อนด่วนๆเลยสุดยอดคุณผู้ชมสุดยอดมากเลยครับ แบบมันมีสะเก็ดดาวอะไรลงมานะครับผมก็เลยได้ต้นไม้ทองเพียบเลยทำให้ผมมีเงินเยอะสุดยอด โชคมาแท้ๆ ถึงเราจะไม่ได้เก่งเหมือนเพื่อนแต่ว่าเพื่อนก็มีต้นไม้ทองวัดเถอะ อ๋อโอเคแล้วครับต้นไม้ทองนี่มันสามารถเกิดได้ แล้วก็เกิดพร้อมกันด้วยนะครับเกิดพร้อมกันคือไงครับเราเกิดเพื่อนก็เกิด สุดยอดและเพื่อนคนนั้นเขาเกิดเต็มสนามหน้าบ้านของเขาเลย สุดยอด เขาน่าจะรวยเละเลยนะผมขอดูนะใครวะ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งตรงนี้มั้งครับ น่าจะใช่นะครับ ดีผมเปิดคลิปทันนะถ้าเปิดคลิปไม่ทันคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้ อะผมจะลองเอาไปขายดูว่าจะได้กี่บาท ไปไปไปสร้างกันรัวๆเลย ระหว่างสร้างก็ตัดไม้ไปด้วยโอเค โอเค สุดยอดตอนนี้ผมแบบรวยแบบรวยมากๆอ่ะ มาขยายเกาะ มาขยายเกาะอย่างรวยอ่ะขยายเกาะโคตรรวย สุดยอด โหรวยเกิน ไปแล้วก็ตัดกันต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขยายตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เท่ากันนั่นเองนะครับ ยอด มาเก็บฟาร์มเงินไปเรื่อยๆครับ โอเค เกาะผมใหญ่มากเลยแต่ผมลูกน้องมีแค่คนเดียวนี่มันหมายความว่าไง ทำไมไม่ให้ผมซื้อลูกน้องอะผมอยากได้ลูกน้องอีกสักคนหนึ่งสองคนอะไรประมาณนั้นอะ โอเคเดี๋ยวตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง สุดยอด แบบมันตัดเพลินมากคุณผู้ชมผมชอบอะไปเดี๋ยวเอาไปขายกันครับผมจะได้ขยายให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบสมประกอบที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมที่มันไม่สมประกอบแบบนี้นั่นเองนะครับมาสุดยอด เราจะขยายมันเป็นสี่เหลี่ยมสมประกอบนะครับสี่เหลี่ยมสมประกอบมาตัดต้นไม้ไปด้วยก่อน มา เยอะมากต้นไม้เนี่ยถ้าเพื่อนคนนั้นเนี่ยน่าอยากจะไปดูอยากไปดูมากถ้ามันขโมยต้นไม้เพื่อนนี่โคตรดี <laughs> เอ้ยไม่เอาดีกว่า อันนี้เข้าไปในบ้านได้ไหมอ่ะเข้าไม่ได้ด้วยอันนี้ข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราสร้างให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยสร้างที่อื่นผมอยากรู้เหมือนกันว่าเกาะสี่เหลี่ยมมันจะเป็นยังไง ใครๆก็รู้ว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยม ผมแค่แบบทำให้มันสวยๆเนาะ มา สร้างกันต่อเลยครับ
คนในหมู่บ้านคนในครอบครัวอีก คือด้วยหน้าที่เขามีความเสี่ยงสูงมากอยู่แล้วนะคะ เราเองเราอยากจะปลอดภัย
เรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปขายกันดีกว่า
ต้องเป็นห่วงคนอื่นด้วย ให้เจ้าหน้าที่เขาปลอดภัยด้วย
ปิ๊ง
ค่ะ โควิด-19 นี่
ตรงนี้ถูก ตรงนี้ถูก เอาไปก่อนเลย สร้างไปก่อนเลย สร้างก่อน สร้างก่อน โอเค สวยครับ มาตัดต้นไม้กันต่อ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละ ตัดต้นไม้อย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย ยกเว้นการตัดต้นไม้ สุดยอด
แต่ว่าตอนนี้กว่า 60,000 คัน
อันนี้คือรดน้ำต้นไม้มันหมายความว่าไง อาจจะมีที่รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ อัตโนมัติ อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดาเอาเฉยๆ